วันนี้เราไปดูในบ้านกันค่ะว่าช่างทำถึงไหนละ ช่างมาทาสีเมื่อวานค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ห้องครัว ฝ้าเขาก็ทาเสร็จแล้วก็เหลือแต่ เอา ตู้แอร์เข้ามาติดนะคะทุกคน แล้วก็ไฟ มีสี่ห้องนอนนะคะ ที่เห็นเป็น เป็นไฟลอดออกมาก็คือห้องนอนค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน ทาสี นี่ห้องซักผ้า อันนี้เป็นกุญแจนะคะ ก็ก็คือเวลาช่างกลับเขาก็จะเอากุญแจใส่ไว้ตรงนี้ เขาจะรู้รหัส เฉพาะเขานะคะ จะเข้าบ้านได้เฉพาะช่างค่ะ ไลออนล็อก บรรยากาศข้างนอก หกโมงกว่าค่ะที่นี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วบ้านใกล้เสร็จแล้วค่ะ